เรียนถามหลวงพ่อนะครับว่าจากเหตุการณ์ไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในจังหวัดปัตตานีได้เกิดเหตุระเบิดหลายลูกอะไรบ้างครับ
นี่เราลองคำนวณดูที่ยะหริ่งเนี่ย เป็นเหตุการณ์สุดท้ายในช่วงนี้ ปรากฏว่าอ้าวคนที่ตายก็เป็นชาวพุทธ แล้ว เขาก็เอาไปแขวนไว้ที่ประตูบ้านด้วยอ่า อย่างคุณนิดเนี่ย เขาก็อยู่คนเดียว เปิดประตูตอนเช้าเอ้าปรากฏว่ามีระเบิด ระเบิดขึ้นมาในที่สุดเขาก็ต้องตาย พอตายแล้วมีอะไรเกิดขึ้นโอ้ มันก็ลือไปทั่วโลกทั่วประเทศ
แล้วหลวงพ่ออยากจะให้มี โครงการตักบาตรต่อไปอีกไหมฮะ
เรื่องโครงการตักบาตรเนี่ยการตักบาตรถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย ที่เราทำแล้วก็ถือว่านี่คือทำทานให้ทานเสร็จแล้วทานของเราที่ ให้มานี้ก็ไปแจกจ่ายให้กับมหาชนที่ อยู่ในเขตถิ่นทุรกันดารเพราะฉะนั้นในเมื่ออยู่ในเขตถิ่นทุรกันดารก็เราพาไปแจกพาไปให้เขาเพื่อเป็นฝันเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่จะ ฝ่ายที่รับนี้ก็ถือว่าเออเขายังนึกถึงอยู่เขายังบำรุงเราอยู่เราเนี่ยจะต้องอยู่ด้วย กำลังจิตกำลังใจที่มั่นคงขึ้นให้ดีขึ้นและก็จะต้องอยู่ในทางที่ มีความเจริญมีความก้าวหน้าขึ้นและก็หาวิธีว่าจะทำอย่างไรที่จะประสานงานอยู่ในดินแดนนี้ให้ได้
ฝากอะไรเกี่ยวกับผู้ที่ออกมาคัดค้านโครงการตักบาตรนะฮะ
เรื่องโครงการตักบาตรเนี่ย โดยปกติ การตักบาตรถือว่าเป็นการทำบุญของโยมใครจะคัดค้านไม่ได้ โดยปกติการทำบุญตักบาตรเนี่ยใครจะคัดค้านไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่ทำบุญตักบาตรเนี่ย เกิดขึ้นด้วยจิตศรัทธาว่าฉันจะให้ทาน ฉันจะให้ทานจะให้ใครก็แล้วแต่แต่ นี่คือทานของฉันที่จะช่วยเหลือบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยเหลือบำรุงบุคคลที่อยู่ในเขตธุรกันดาร
อ่าฮะ
เจริญพร
ครับ